โอเคสวัสดีครับ
แล้วก็
ทุกคนวันนี้เป็นวันไหว้ครูนะครับว่าเราอยู่กันที่โรงทานนะครับ
สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้บัตรคิวนะท่านใดที่ยังไม่ได้บัตรคิวก็ให้เดินเข้าแถวรับบัตรคิวนะครับเมื่อรับบัตรคิวแล้วก็คอยคิวนะเดี๋ยวจะประกาศให้ทราบว่า
แล้วตอนนี้ผมเตรียมถุงมาแล้ว ผมจะเดินไปดูโรงทานของใครเอามาบ้างนะฮะ
ถึงหมายเลขที่เท่าไหร่
ใครเอาอะไรมาแจกบ้างนะครับ
นะ
ส่วนอันนี้เป็นของผม
ตอนนี้หมายเลขที่หนึ่งยังไม่มาเลยนะ
น้ำส้มกับกระเพาะปลากระเพาะปลาของพี่เอสนี่น้ำส้มเอามา
นะ เพราะว่า
แล้วอันนี้เป็นของเรา อันนี้ของไอพี่แมม
หมายเลขยังไม่มาเลย
อันนี้ของด้อมของด้อมของด้อมพี่เอส
นะ เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบนะหมายเลขท่านที่รับบัตรคิวเพราะตอนนี้
อันนี้ของด้อม อันนี้ของพี่เอส เออ
เป็นคณะของ
อ่าน้ำส้มอันนี้ผมเอามาทั้งหมดน้ำส้มเอามาเท่าไหร่นะ
ทีมงานศรรามน้ำเพชรนะศรรามน้ำเพชร มันยังครอบไม่หมดนะนะ
สิบเจ็ด เอามาสิบเจ็ดถังนะครับน้ำส้มตอนนี้ผมจะไปเดินไปดูว่ามีของใครบ้าง
ก็ต้องขอ ขอบคุณขอบใจทุกท่าน
บาส
มานะ
บาสเอาอะไรมาเอาอะไรมาบ้าง
งานของเราจะลุล่วงไปด้วยดีได้นั้น
มีอะไรบ้าง อันนี้ของพี่บาสนะครับ
ก็ต้องอาศัยพลังแห่งความสามัคคีนะ
เนี่ยนะฮะ ของพี่บาส
วันนี้เองแล้วก็แทนคุณแม่ดวงแก้ว
อันนี้ผมได้แล้วนะฮะ
หรือว่าคุณแม่ปลื้มใจอเนกราช
ได้นี้แล้วเอาใส่ถุง
น่าปลื้มใจ
ใส่ครับใส่เลยครับ
แทนศรรามน้ำเพชร
ครับครับอันนี้อันนี้
ที่ได้รับความสักการะ
อันนี้หนึ่ง
จากบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
ครับ โอเคเราได้แล้ว
บรรดาพ่อแม่พี่น้องและแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ
โอเคนะครับ
ที่ให้ความเมตตา
ขอบคุณครับวุ้นขอบคุณครับโอ้โห
มาเป็นเจ้าภาพโรงทานมาเป็นอาหารโรงครัว
ครับผม นี่นะครับขอบคุณครับ
แล้วก็มาเป็นเจ้าภาพ ในการจัดงานนะ
ครับ กลับแล้วครับผม
ท่านใดที่จะร่วมบุญก็จะมีตู้บริจาคอยู่ท่านด้านในนะท่านใดที่จะร่วมบุญนะครับ
เดี๋ยวหกเดี๋ยวหก เอาแค่นี้กันนะแค่นี้กันขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูอันอื่นบ้างมีของใครบ้างนะฮะ
ร่วมบุญในงานไหว้ครู ร่วมกับขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะเอาเดี๋ยวรับบัตรคิวก่อนนะก่อนที่จะเข้ามารับบัตรคิวก่อนนะ
มาอีกแล้วขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะฮะ
รับบัตรคิวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้
ไป นะครับนะครับ
มอบไปตามบัตรคิวนะ
อ้าวมาอีกแล้วนะฮะอันนี้ของอโนนะครับ
มอบไปตามบัตรคิวนะครับ
ของอโนเดี๋ยวเราไปดูว่าใครเอาอะไรมาแจกบ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ขอให้เบลเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูก่อนมีของใครบ้าง
หมายเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ยหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเรามาแล้วอันนี้เจออันนี้ของอโน
ยังเลยใช่ไหม
เพราะ
เออ
อ่าแกงน้ำตาลตกเอาเอาไม่เอาน้ำน้ำน้ำใส่มาพี่น้ำใส่มา
ยังไม่หมดเลยเนี่ยยังไม่หมดนะ
น้ำใส่มาใส่มาโอเคขอบคุณครับ
เอาไข่เต่าอะ
พอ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 โอเคขอบคุณครับ
เอาเอาขนมไข่เต่าไหม
อันนี้เอากลับบ้านไม่ได้เอากลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวเละเดี๋ยวเละเดี๋ยวเราเอากลับบ้านไปไปต่อ โอเค อันนี้อะไรครับเนี่ย ผัดไทยนะครับใส่เลยครับผมใส่เลยครับ ใส่เลยครับผัดไทยนะฮะขอบคุณครับผม เดินดูของฟรีกลับบ้าน อ้าวสวัสดีครับอันนี้ครูอ้อ ผัดไทยครูอ้อ อันนี้ใครใครอันนี้ครูอ้อครูเอามาเองเหรอ ไอ้ฝ้ายฝ้ายเอามานะ โอเคโอเคแล้วหมดยัง อันนี้เหรออ๋อโอเคอันนี้ของฝ้ายใช่ไหมโอเคโอเค
คนก็ตั้งการไว้ทุกคนแต่ทีนี้
อันนี้ของอโน อโนเอาน้ำมาด้วย
จะทำอะไรเราก็จะให้มีระบบนะให้มันเป็นระเบียบนะครับ
อโนน้ำมา ฮะ อ๋อสอนรามด้วยสอนรามกับอโนน้ำมา แต่ทีนี้มันเสียอย่างเดียวไม่เอากลับบ้านไม่ได้เต็มถุง ครับ
ที่จะรับขันนะที่จะรับขันจะต้องมีบัตรเท่านั้น
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ของไอ้เจน เจนเอาไอศครีมมาเหรอเนี่ย
นะ ต่อจากนี้ไปนะต่อจากนี้ไปคนที่จะรับขันต้องมีหมายเลขเท่านั้นนะ
ของเจนของเจนของเจน เอฟ ซี ศรรามน้ำเพชร
เอ อน่าชื่นใจจริงๆนะ
เอากลับบ้านไม่ได้
อาจารย์อาจารย์
เอากลับไม่ได้ เอากลับไม่ได้
อาจารย์นี้ท่านจะผมจะทานข้าวแป๊บนึงนะ
โอ้ยไม่ได้เดี๋ยวเละสิ กลับไม่ได้โอ้โหเสร็จเลย
เอาเดี๋ยวขอเรียนเชิญอาจารย์มอสทองลีลา
งานว่างอีกหลายวันแหมอยู่ได้ยาวเลยทีเนี้ย
นะ วันนี้มีวัตถุมงคลมาแจกด้วยมีหลวง
เดี๋ยวเดินมาเอาครับเดี๋ยวเดินมาเอา
อันดับแรกคืออย่าลืมใส่ผ้าบูชาครู
ใส่ถุงเลยครับใส่ถุงเลยครับ ใส่ถุงเลยครับ
สำรวจเลยครับ
พอแล้วครับขอบคุณครับ
อย่าลืมใส่ผ้าบูชาครู
ขอบคุณครับ
หลังจากนั้นเมื่อใส่ผ้าบูชาครูเสร็จแล้ว
น้ำส้มนะเอาขวดเดียวขวดเดียวขวดเดียวครับขวดเดียวขวดเดียว โอเคครับขอบคุณคร
ท่านั
บ
อธิษฐานได้เลย
ครับ
ยกขันนะครับ
เอาแล้วเจอไอติมของไอเฟล
ผมเตรียมไว้ทั้งหมดหนึ่งพันองค์ไม่ต้องห่วงครับว่าจะไม่ได้
ใส่ถุงเลยครับใส่ถุงเลยครับ เอากล่องเดียวกล่องเดียวกล่องเดียว
วัตถุมงคลกลับไป
ขอบคุณครับเอาอันเดียวอันเดียว ของไอเฟลของไอเฟล เจ๋วเลยอย่างงี้ อิ่มหลายมื้อ